สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับปู่บอม UR ประกายแสง NuTTy ฮะเราอยู่ในดีพิบัติ NoBodyX กับปู่บอม 4 ดาว 3 ดาวม่วงของเขาจะเป็นอย่างไรเชิญรับชมครับ วันนี้ เราทำการรีวิวนะครับ จากเมื่อวานนี้รีวิวเรียลไทม์ไปพบแล้วนะครับว่าจักรพรรดิเด็กสามารถแก้ทางปู่บอมได้อย่างเฉียบขาดมากๆนะครับผมก็ได้คุยกับทีมงานแล้วทีมงานก็บอกว่า อาจจะไม่ได้เล่นปู่บอมเลยนะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้ติด meta ขนาดนั้นนะครับสำหรับปู่บอม ก็ใครงบจำกัดก็ข้ามได้นะครับ แต่ผมจะมาเล่นให้ดูเพราะว่า เชื่อว่าหลายคนไม่ได้สุ่มปู่บอม และก็นี่พี่บัตทำมาถึง passive พิเศษขั้น 2 ด้วยนะครับผมเอาละ คือ ต้องเกริ่นไว้ก่อนว่าในเมื่อไม่ได้ปั้นนะครับ เราจะยืมของทัศมากิมาใช้นะครับผมอันนี้เป็นอุปกรณ์จากทัศมากิเลย ส่วนการ์ด buff นี่ก็ยืมมาจากทัศมากิก่อนนะครับผมส่วนการ์ดต่อสู้กับการ์ดอันนี้คือเรายังเก็บไว้ให้ซุยริวอยู่นะซุยริวยังคงเป็นพลังอันดับหนึ่งนะครับ
君強いんだろ？わかるよ。俺も強いからね。
611 ล้านนะครับผม งั้นเอาปู่บอมโดดๆอย่างเดียวไปก่อนนะครับ ไม่ยืมของซุยริวมาใช้นะเดี๋ยวผมจะงงกับการสวมใส่ของนะครับผม ก็ตอนนี้ พลังโจมตีมาอยู่ที่ 3 ล้าน นะครับ3ล้าน4แสนนี่ก็เยอะแล้วนะ3ล้าน4แสนนะครับผม ก็อัตรา critical 48% damage crit 179% นะครับผมมาดูความสามารถของปู่บอมกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ก็เหินทะยานครับเตะทั่วไป <laughs> ตัวใจใส่เป้าหมายรายเดี่ยวนะครับ สร้างพลังโจมตี 120%ของ damage แล้วก็มีโอกาส 100%ที่จะสร้าง damage ภายในก็คือกระดูกหักนั่นเองต่อเป้าหมายนะครับ เมื่อถูกโจมตีเนี่ยก็คือตัวที่ติดกระดูกหักเนี่ยจะเพิ่ม damage อีก 100%แล้วก็จะหายไปนะครับผม ซึ่งจักรพรรดิเด็กแถวไหน ที่มีจักรพรรดิเด็กก็จะไม่โดนกระดูกหักสีทอง เพราะฉะนั้น ปู่บอมก็จะโดนปิดผนึกนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ ultimate skill ครับลมกดลมกดนะครับ ก็โจมตีต่อเนื่อง 5 ครั้งต่อศัตรูรายแถวแนวนอนนะครับผมเหมือนแฟลชประกายแสงโจมตี นะครับผมแฟลชประกายแสงร่างแรกอะ ultimate skill แนวหน้าข้างหน้านะครับ 3 ตัวหน้านะครับ จะสร้าง damage 510%พลังโจมตี แล้วก็มีโอกาส 100%ที่จะสร้าง damage ภายในก็คือกระดูกหักสีทองกับเป้าหมาย เมื่อถูกโจมตีก็จะโดน เมื่อพลังของ เอ้ย อะไรนะ เมื่อถูกโจมตี damage ภายใน พลังโจมตีของบอมจะเพิ่มขึ้น 500%เอฟเฟกต์นี้จะหายไป นะครับผม แล้วมันจะมี passive ขึ้นมาด้วยที่เห็น Silver Fang ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันอยู่ใน skill ไหนนะครับผม ต่อไปศิลปะพลังกายลบนะครับ เป็น passive นะครับ เมื่อเริ่มสนามนะครับ จะได้รับ 60%หลบ damage นะครับ damage โดยตรงโบนัส damage damage รวมแรง damage กระหน่ำสร้าง damage เพียง 1 จุดต่อเนื่อง 5 รอบนะครับผม หลังตัวละครใดๆทำการเคลื่อนไหวจะดูดซับ 40% damage ภายในของศัตรูที่ได้รับทำให้อีกฝ่ายศัตรูสร้างโบนัส damage ชำนาญนะ เป็นโบนัส damage นะครับผม เพิ่ม critical damage เพิ่มเติมครับ เมื่อได้รับผลกระทบจากชำนาญต้านทาน ใน 3 รอบแรกตัวละครใดๆทำการเคลื่อนไหวจะฟื้นฟู 1,200 HP แรงโจมตีตัวเอง อันนี้น่าจะเป็นหลอดเลือดสีขาวนะครับผมหลอดเลือดสีขาวของโบลอสนะครับ ทุก 2 ครั้งจะเพิ่มค่า HP ถาวรให้กับตัวเอง แล้วก็ปลดขีด4ปลดขีด 5 ดาวก็จะเพิ่ม passive ขึ้นมานั่นเองนะครับผม แล้วนี่พี่บัสก็จัดมาที่ 2 ดาวนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ 2 ดาว passive พิเศษขั้น 2 นะครับผม เมื่อบอมเคลื่อนไหว Silver Fang จะสุ่ม โจมตีประสานนะครับ เป้าหมายตามประเภท skill ที่เหมือนกัน การโจมตีจะสร้าง damage 100%ของพลังโจมตีของบอมแบบสุ่มนะครับผม และ skill ulti โจมตีต่อเนื่อง 5 ครั้ง เมื่อกี้มันเป็นโจมตีปกติ อันนี้ถ้าเกิดเป็น ulti ถ้าเป็น ulti นะ ถ้าเป็น ulti โจมตีต่อเนื่อง 5 ครั้งแก่ศัตรูทุกเป้าหมายก็คือโจมตีแบบหมู่ที่เราเห็นกันใน real time นะครับผม สร้าง damage 200%ของพลังโจมตีบอม และมีโอกาส 90%ที่ทำให้เป้าหมายติดสาหัสนะครับผม สาหัสก็กระดูกหักนั่นแหละฮะจักรพรรดิเด็กก็นั่นแหละฮะ แก้ทางนะครับผม อันนี้เพิ่มสาหัสนี่เพิ่มพลังเพิ่มอีก 600%เลยนะฮะ 600%พลังโจมตีของบอมนะครับ ไม่น่าเชื่อจริง ๆ ว่าจะถูกแก้ทางง่ายๆ โดยจักรพรรดิเด็กนะครับ ก็มันไม่ค่อยได้ปั้นเท่าไหร่ฮะไม่ได้ปั้นเลยฮะไม่ได้ปั้นเลย เรียกว่าไม่ได้ปั้นเลยดีกว่านะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวเล่นให้ดูเดี๋ยวเล่นให้ดูแน่นอน ตอนนี้พัฒนาก็มาอยู่ในสมาชิกนะครับเลเวล136 นะครับเลเวล skill เลเวล130 limit เลเวล skill 24 นะครับปลดขีดมาที่ 4 ดาวนะครับปลุกตื่นมาที่ 3 ดาวนะครับ ประวัติปลดหมดยกเว้นบริษัทชิ้นส่วนและแผ่นทักษะก็ไม่ได้ปลดล็อกอะไรมากมาย แล้วมีแผ่นทักษะแบบใหม่นั่นก็คือ damage ภายในครับผมนี่มี damage ภายในมาด้วยนะครับเลเวล4นะครับกำลังเก็บรวบรวมกันอยู่ ผมจะไม่เปลี่ยนแผ่นทักษะนะครับ เพราะว่าตัวหลักๆยังใช้กันอยู่นะครับผม เดี๋ยวจะงงกันนะครับ <laughs> ผมไม่อยากรบกวนทีมงานมากนะครับผมเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนของคืนด้วยนะครับผมโอเค ก็ผมว่าบอมพิบัตก็น่าจะสุดพอสมควรนะครับ ซึ่งเขตไร้ศึกดวลไร้สิ้นสุดนี้ เดี๋ยวเราจะทำการแทนซูเปอร์อลอยดาร์กชายก่อนนะครับผมรู้แหละว่าซูเปอร์อลอยดาร์กชายมันยังใช้ได้อยู่นะ เอาจริงแล้วมันใช้ได้ดีมันเป็น SSR บวกที่ใช้ยาวนานมากนะครับผมแต่ฟินิกแมนนี่ ก็นานเช่นกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะเน้นโจมตีหมู่เลยนะครับผมเป็นโซนิกบอมซุยริวเหมือนที่ real time ที่ผมจัดไว้นะครับ แต่ว่า PVP เนี่ยมันจะได้เปรียบกว่า real time ตรงที่ยังไงก็ได้ไล่ ulti ครับ ยังไงก็ได้ไล่ ulti แต่ว่านี่จับคู่ได้9โมงพรุ่งนี้ อันนี้จะอัดวันจันทร์ไง เพราะฉะนั้นไปลานประลองดีกว่า ลานประลอง ลานประลองแข่งไปหมดยัง น่าจะแข่งไปหมดแล้วผมไม่อยากใช้เพชรนะครับ ดูเพชรพิบัติไม่น่านะครับ ไม่น่าเอานะฮะตรงนี้มาอันนี้ดีกว่า มาตีกับจีน่าวูดดีกว่าจีน่าวูดจัดทีมหรือเปล่าเนี่ยจัดทีมก่อน โอเค ปู่บอมไปลองก่อนนะตรงนี้อ่ะจัดทีมประมาณนี้เรามีทัศมกิด้วยใช่ไหมแต่เราทัศมกิออกไปก่อนเราเอาใช้ฟินิกแมนมาแทนนะครับผมเพราะว่าผมยืมของทัศมกิมาใช้นะครับผมมาดูจีน่าวูดครับว่าจะไหวหรือเปล่าครับสำหรับ 3P นะอ่ะ ยังเป็น meta เก่าอยู่นะครับ ไม่มีก็คือ meta ปัจจุบันนี่แหละผมว่านะครับผมไม่มีปู่บอมนะครับอ่ะมาดูกันว่า การดวลกับจีน่าวูดจะเป็นอย่างไรครับตรงนี้ แต่ปู่บอมผมเชื่อเลยหลายคนไม่ได้สุ่มนะครับผมเอาล่ะพี่บัสเปิดก่อนแน่นอนครับแต่ว่าเราเปลี่ยนจากการที่กระบองเหล็กมา ulti ก่อนเป็นปู่บอม ulti ก่อนนะครับผมเอาละจังหวะนี้ครับสัสเนกจีหาผลสังหารนะปาไปนะจุดนี้ปาไป10 ล้าน damage นะเดี๋ยวปิดแอนิเมชันก่อนนะครับผมบึบปะ แล้วติดของไหม้แล้วก็นี่ไล่ ulti ครับบอกเลยว่าไล่ ulti รัวๆแน่นอนนะครับผมจังหวะนี้ปู่บอมก็ไล่ ulti ครับปู่บอมก็เป็นฮีโร่นะครับผมนี่ใส่แข่งการ์ดให้ฮีโร่แน่นอนนะครับแต่ว่าซิลเวอร์แฟงจะไม่ออกนะเพราะมันเป็นการไล่ ulti แบบว่าขั้นแรกนะครับผมแบบว่าเหมือนซุยริวที่ไม่ไล่ ulti ไล่ ulti แบบแค่ครั้งเดียวอ่ะเหมือนกันครับบอมก็ไล่ ulti แค่ครั้งเดียวไม่มีซิลเวอร์แฟงออกมานะครับผมเอาละณจุดนี้แล้วก็ซัสเดกจีหาผลสังหารสวนคืนกลับมาครับแต่เราได้ buff ความเร็วมาแล้วตรงนี้ต่อไปเป็นปู่บอมของพีบัตครับปู่บอม UR ครับมาจุดนี้เปิดแอนิเมชันมาลมกดปึ๊บตึ๊บตึ๊บตึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปเท่าไหร่57 ล้านหรือ500ล้าน ซุยริวคำซุยคิงไปอีกครับ เป็นล้านเลยอะพี่เป็นล้านเลยครับผมตรงนี้ ก็ละความแรงก็เท่านั้นแหละฮะตามนั้นฮะอันนี้ยังไม่ได้ปั้นสุดมากมายก็ดูนะซุปเปอร์ลอยราชาเหมือนจะมีภาษีมากกว่าในการเพิ่มเม็ด gem นะครับผมนี่เม็ด gem ก็ยังไม่หมดเลยแล้วซุยริวก็ยังคงทำ damage ได้ดีฮะตรงนี้โอ้โหตายไปหมดฮะฟินิแมนชุบซุปเปอร์ลอยขึ้นมาตรงนี้ฮะโดนกระบองเหล็กฟาสวนคืนกลับมาเปียงมา483ล้าน damage นะตรงนี้แล้วก็ซุปเปอร์ลอยโมเมนตัมก็ย่ำหม่อมยัดหน้ามาอีกที96ล้าน damage นะเอาละครับชุบชีวิตกับโบลอยขึ้นมาอีกครั้งแล้วทงอีกยงรับแรงกระแทกแบบเบิ่มๆตรงนี้ยัดมา โอ้โหแรงจัดปู่บอมไปหวัน นั่นแหละครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหแรงจัดจัดจริงๆฮะ ฟินิกแมนวิหกดิ่งไปหาใส่ฟินิกแมนฟินิกแมนจะไม่ยกฟินิกแมนเพราะฟินิกแมนกันฟินิกแมนแต่ฟินิกแมนลงไปนอนหรือเปล่าเอาติดไม่ยอท้อก่อนนะตรงนี้ครับตีธรรมดาแล้วติดไม่ยอท้อแล้วปู่บอมครับได้ไล่ ulti นะครับจากการฟื้นคืนชีพขึ้นมาครับฟื้นคืนชีพแค่ได้ไล่ ulti แค่นั้นแหละครับแค่นั้นเลยแค่นั้นเลยครับแล้วมาดูกระบองเหล็กปาดไปตรงนี้593ล้านซุปเปอร์ลอยลงไปนอนอีกครั้งหนึ่งแล้วชุบชีวิตขึ้นมาใหม่แล้วก็ฟินิกแมนลงไปนอนครับตีธรรมดาจากโบลอสโบลอสตายไปซุปเปอร์ลอยมันต้องกระยำหม่อมสวนคืนกลับมาครับตรงนี้โอเคครับนี่ฮะ rune ใหม่ตายไปซะสำหรับโซนิกครับแล้วฟินิกแมนตีธรรมดาไปครับน่าจะชุบชีวิตโซนิกขึ้นมาแล้วก็ skill rune มาแต่เรายังรับแรงให้ได้ดีอยู่ครับซุปเปอร์ลอยไม่มีลูกไฟใช้เลยต่อยธรรมดามาและเข้าสู่ turn ที่2ครับอย่าไปดูความแรงของปู่บอมกันอีกรอบนึงครับสัตว์สนกระจีหาผลสังหารป่ามานะจุดนี้ก็ โบลอสไปหวันครับชุบชีวิตจาก เจ้าชุบชีวิตจากฟินิกแมนก็น่าจะใกล้หมดเต็มทนครับซุปเปอร์ลอยก็ไปหวันแล้วนี่ปู่บอมได้ตกแถวหลังจากการไล่ ulti มาจุดนี้โอเคครับตรงๆอีกที่โยงอีกทีนึงครับ แต่เหมือน ปู่บอมมันเป็นสายต่อสู้ใช่ไหมแต่เหมือนซุยริวมันจะดีกว่าเลยนะครับผมเพราะว่าเนี่ยปู่บอมไปหวันแล้วนะครับผม ปู่บอมไปหวันแล้วนะ โอ้โหตรงนี้ฮะแล้วข้าม turn ไปที่ซุยริวเลยครับตรงนี้ครับ นี่ฮะโอ้โหปู่บอมไม่ได้เล่นเลยนะตรงนี้ปู่บอมตายไปอยู่ครับแล้วชุบชีวิตเกิดขึ้นมาใหม่ครับตรงนี้อ่ะยังได้ไล่ ulti อยู่นะยังได้ ulti อยู่นะครับผมไปครับตรงนี้ครับล้มกดไปดูสิว่าจะแรงขนาดไหนครับซุยริวคำซุยคิง รืบไป ไม่เข้านะตรงนี้กระบองเหล็กภาษีก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับณจุดนี้เดี๋ยวดูกระบองเหล็กฟาดนะอันนี้หลอดเลือดเหลือ11ใช่ไหม โอ้แต่ฟินิกแมนลุกขึ้นมาอย่างนี้ฮะ โอ้กระบองเหล็กจะฟาดฟินิกแมนก่อนหรือเปล่าครับโอ้กระบองเหล็กฟาดฟินิกแมนครับอย่างนี้ฮะโอ้โหเรียบร้อยฮะ ตัวแทงครับฟินิกแมนแทงฮะจังหวะนี้เหลือกระบองเหล็กตัวเดียวครับ แต่อย่างที่บอกครับ ปู่บอมครับถ้าใครงบจำกัดก็คิดถูกแล้วครับที่ไม่สุ่มนะครับผมเพราะว่าตัวมันซ้ำตำแหน่งกับหลายตัวนะเพราะมันเป็นสายต่อสู้อะแล้วโจมตีมันเหมือนจะสุดแต่สุดก็ต่อเมื่อมันมีกระดูกหักนะครับหรือไม่ก็ต้องรอคิงอะรอคิงเพื่อทำการไล่ ulti เป็นโจมตีแบบหมู่อะไรก็ว่าไปนะครับผมแต่ว่าตอนเนี้ยคือประสิทธิภาพของปู่บอมอะจากที่ผมมองแล้วต่อให้มันปั้นสุด ผมว่ามองว่าทัซึมากิอย่างดีกว่านะ ผมมองว่าทัซึมากิอย่างดีกว่า ทัซึมากิอะซูเปอร์ลอยดาร์คชายก็ยังดีกว่านะครับผมปู่บอมนี่เหมือนเอามาตัวมาขั้นให้ทุกคนได้หายใจพักผ่อนกันนะครับผมได้หายใจหายคอนะครับผมในการดองตั๋ว นะครับ เห็นกันอยู่นะครับว่า มันก็ทำได้แค่นี้จริงๆฮะ ดูฮะตรงนี้ฮะ พลังโจมตี3ล้านนะครับเอากระบองเหล็กไม่ลงนะตรงนี้ฮะ ปกตินี่ถ้าตัวใหม่ๆมานี่ต้องว้าวกับทุกครั้งนะครับผมแต่ตรงนี้คือแบบ ไม่รู้สิครับว่าจะใช้คำพูดยังไงดีกับปู่บอมนะครับผมก็เรียกได้ว่าต้องขอแสดงความยินดีกับสายประหยัดและสายฟรีแล้วกัน สำหรับคนที่ไม่เก็บทุกตัวละครนะครับผมแต่ว่านี่เป็น ID พี่บัตเนี่ยนะครับผมเป็น ID พี่บัตเนี่ยตั้งใจว่า ต้องเอาทุกตัวแล้วก็มีอาวุธเฉพาะด้วยนะครับที่ตั้งใจไว้นะครับผมก็แน่นอนว่าทีมงานไม่ทิ้ง ID นี้แน่นอนนะครับผมแล้วผมก็จะมาอัดให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆแน่นอนนะครับผมสำหรับตัวใหม่ๆที่เข้ามาในเกม One Punch Man The Strongest นะครับผมก็โอ้โหมันก็ไม่ตายสักทีนึงครับสำหรับกระบองเหล็กฝั่งจีน่าวูดครับตรงนี้ครับซัสเซกรจิหาผลสังหารปาไปนะจุดนี้ก็ยังไม่ตุยฮะก็เหลืออยู่ตรงนี้2เลือดหลอดขาวต้องเจอกระบองเหล็กฟาดไปตรงนี้ครับแล้วลบไม่ย่อท้อไหมครับตรงนี้ ยังไงฮะถ้าติดโล่อยู่นะ ซุยริวก็ยังภาษีดีกว่าตรงลบโล่อมตะนะฮะ ไม่มีลบไม่ย่อท้อนะดูจาก skill ของปู่บอมแล้วนะครับผม นั่นแหละฮะไอ้ปิด job หรือเปล่าปิด job หรือเปล่าตรงนี้ เอาล่ะไปครับซิลเวอร์แฟงครับปู่บอมไม่ค่อยเท่าไหร่ซิลเวอร์แฟงเนี่ยแหละแรงกว่าตายไหมไม่ตายฮะ นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละ
どんどん行くよ。
นั่นแหละฮะ ดูดิฮะซุยริวจะบอกว่าซุยริวปั้นสุดกว่าก็แต่มันไล่
どんどん行くよ。どんどん行くよ。
ulti อย่างเงี้ยนี่ดิ ดูดิก็ดูก็รู้ฮะนี่ฮะซุยริวทำดูดับดูปู่บอมทำ damage ไป 12% นะครับผมเนี่ยแหละผมมองว่า ปู่บอมก็ตามนี้ฮะตามรีวิวนะครับผมนี่รีวิวให้ดูไงนะครับผม กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าชอบใจคลิปนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับผม